เมื่อยาสูบ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สิ่งเสพติด และโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง คือภัยคุกคามที่ทำร้ายสุขภาพคนไทย และสร้างผลกระทบทางสังคมมาอย่างยาวนาน สำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงหลัก ภายใต้สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.จึงมีภารกิจสำคัญในการสร้างแนวทางป้องกันสุขภาพ และลดการเจ็บป่วยจากปัจจัยเสี่ยงหลักเหล่านี้ โดยรับผิดชอบ 2 แผนหลัก คือ แผนควบคุมยาสูบ เพื่อป้องกันและลดอัตราการบริโภคยาสูบ และการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง และแผนควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และสิ่งเสพติด ซึ่งมีกระบวนการดำเนินงานเชื่อมประสานทุกภาคส่วนของสังคมอย่างบูรณาการ ภายใต้ยุทธศาสตร์สามเหลี่ยมเขยื้อนภูเขา อันประกอบด้วยพลังปัญญาในการพัฒนาข้อมูลความรู้ทางวิชาการ สร้างความตระหนักต่อปัญหา และเชื่อมร้อยภาคีเครือข่าย ให้เกิดพลังทางสังคม และพลังนโยบาย อันจะนำไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ในแต่ละแผนงานดังนี้ แผนควบคุมยาสูบ พัฒนามาตรการทางกฎหมายและภาษี ควบคุม ปราบปรามยาสูบ สนับสนุนให้ผู้เสพเลิกใช้ยาสูบ ป้องกันนักสูบหน้าใหม่ และการสร้างสิ่งแวดล้อมปลอดควันบุหรี่ แผนควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และสิ่งเสพติด ควบคุมการเข้าถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ป้องกันนักดื่มหน้าใหม่ เปลี่ยนค่านิยมในการบริโภค ลดอันตรายของการบริโภค การจัดการปัญหาแอลกอฮอล์ในระดับพื้นที่ และพัฒนากลไกการจัดการและสนับสนุนที่เข้มแข็ง กลุ่มแผนงานการป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งเสพติด พัฒนางานวิจัยและข้อมูลทางวิชาการ เพื่อให้เกิดนวัตกรรมในการป้องกัน บำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด สร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งเสพติด และกลุ่มแผนงานสนับสนุนการป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือโรค NCD พัฒนางานวิจัยและพัฒนาข้อมูลทางวิชาการ เพื่อให้เกิดนวัตกรรมและต้นแบบพฤติกรรมเพื่อป้องกันการเกิดโรค NCD การดำเนินงานทั้งหมดนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายที่จะลดอัตราผู้สูบบุหรี่และผู้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในอีก 2 ปีข้างหน้า และนี่คือภารกิจสำคัญของสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงหลัก อันจะเป็นปราการที่แข็งแกร่งคอยปกป้องสุขภาวะของคนไทย ก้าวสู่สังคมดี ประชากรมีวิถีสุขภาวะ รอบรู้ด้านสุขภาพ และตื่นรู้ด้วยปัญญา
ครับสำนักหนึ่งก็ชื่อว่าสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงหลักนะครับเป็นหนึ่งใน15แผนใน10สำนักของสสส.นะครับคือดูแลเรื่องปัจจัยเสี่ยงหลักโดยตรงนะครับที่เป็นความรับผิดชอบของสสส.สสส.เนี่ยตามกฎหมายเนี่ยจะต้องทำงานสร้างเสริมสุขภาพแต่เน้นตามตัวกฎหมายที่สำคัญที่สุดคือลดปัญหาการสูบบุหรี่และการดื่มสุรานะครับนั่นจึงเป็นที่มาที่สำนักหนึ่งจึงเรียกว่าสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงหลักนะครับเพราะฉะนั้นสำนักหนึ่งได้ดูแลเรื่องของการควบคุมพฤติกรรมการสูบบุหรี่การดื่มสุรานะครับแล้วก็เพิ่มเรื่องของยาเสพติดซึ่งก็เป็นปัญหาของประเทศเช่นเดียวกัน กับประเด็นสุดท้ายที่เพิ่งเติมมาในปีหลังนะครับก็คือเรื่องการควบคุม โรคไม่ติดต่อนะครับหรือที่เรียกว่า NCD วิธีการทำงานของสำนักหนึ่งนะครับกับทั้ง2แผนแผนที่1เนี่ยคือแผนควบคุมการบริโภคยาสูบนะครับแผนที่2คือควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และสิ่งเสพติดทั้ง2แผนจะใช้หลักการเดียวกันนะครับก็คือเราเป็นหน่วยงานสนับสนุนนะครับตามชื่อสสส.นะครับสนับสนุนกองทุนนะครับก็คือเอาเงินทุนเนี่ยมาสนับสนุนการทำงาน เรายึดหลักสามเหลี่ยมพิชิตภูเขานะครับของอาจารย์ประเวศวสีก็คือสนับสนุนภาคนโยบายสนับสนุนภาควิชาการแล้วก็สนับสนุนภาคประชาสังคมนะครับโดยที่เราจะสนับสนุนให้เกิดหน่วยงานขึ้นนะครับในส่วนของภาคนโยบายนั้นเราสนับสนุนไปที่กระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรคนะครับทั้งประเด็นบุหรี่และก็ประเด็นสุรา ในส่วนของวิชาการเรามีการสนับสนุนการจัดตั้งศูนย์วิจัยปัญหาสุรานะครับแล้วก็ศูนย์วิจัยและจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบนะครับในส่วนของภาคประชาสังคมเราสนับสนุนหลายภาคีมากนะครับเพื่อจะร่วมด้วยช่วยกันขับเคลื่อนสังคมให้เห็นความสำคัญของการลดปัญหาการบริโภคบุหรี่และสุราในช่วงหลังนี้ก็มีการผลักดันพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบนะครับเพิ่งออกมาในปี 2560 นี้เองก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับคือสนับสนุนกระทรวงสาธารณสุขในการยกร่างกฎหมายสนับสนุนภาควิชาการในการทำข้อมูลแล้วก็สนับสนุนภาคประชาสังคมนะครับในการร่วมขับเคลื่อนทั้งหมดนี้ก็ผลักดันจนเกิดเป็นพระราชบัญญัติ จนสำเร็จนะครับสิ่งที่มองอนาคตนะครับก็คิดว่าการทำงานของสสส.นั้นจะขอเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะครับที่จะช่วยยกระดับเรื่องสุขภาพ คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณค่าของชีวิตประชากรไทยเนี่ยนะครับมันไม่ใช่อยู่ที่เรื่องของรายได้แต่มันอยู่ที่เรื่องของความสุขและก็สุขภาพ ถ้าหลายคนเนี่ยเป็นคนร่ำรวยแต่ว่าสุดท้ายสุขภาพ ไม่ดีนะครับก็ไม่สามารถจะใช้เงินได้นะครับหรือว่าถ้าครอบครัวไม่มีความสุขนะครับก็จะมีเงินบนความทุกข์นะครับเพราะฉะนั้นการสร้างเสริมสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นอยากจะให้ประชาชนและก็ภาคีสสนะครับรวมทั้งตัวสสเองทำงานอย่างเข้มข้นทำงานอย่างมืออาชีพนะครับแล้วเราหวังว่า สุขภาพของประชาชนจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าสสทำงานประสบความสำเร็จทำให้สังคมหันมาเห็นความสำคัญเรื่องสุขภาพ แล้วช่วยกันดูแลสุขภาพนะครับ ทั้งประชาชนดูแลสุขภาพตัวเอง ทั้งภาครัฐต่างๆ ที่จะออกมาตรการมาเอื้ออำนวยให้สุขภาพประชาชนดีขึ้น อันนี้คือความคาดหวังที่อยากเห็นองค์คาพยพทั้งมวลในประเทศไทยร่วมกันทำครับ